ไม่ต้องพึ่งยา 7 ไอเทมไม่ลับ ที่จะช่วยทำให้หลับลึกทุกคืน จากคืนที่นอนไม่หลับ สู่การหลับสนิทในพริบตา 7 ไอเทมไม่ลับ ที่คุณควรรู้จัก ผมได้ไปสำรวจในร้านยามาให้แล้วนะครับ ว่ามีตัวไหนที่ช่วยทำให้หลับบ้าง ตัวแรกก็คือเมลาโทนินครับ เมลาโทนินเนี่ยจะเป็นฮอร์โมนที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ที่จะกระตุ้นทำให้เรารู้สึกง่วงนะครับ ก่อนที่ฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการนอนหลับตัวอื่นจะหลั่งตามออกมา ตัวที่ 2 ก็คือกาบานั่นเองนะครับ กาบาเนี่ยก็จะเป็นฮอร์โมนในสมองอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ทำงานร่วมกับเมลาโทนินครับทำให้สมองผ่อนคลาย ตัวที่3นะครับก็คือ L-theanine นั่นเองครับ L-theanine เนี่ยจะกระตุ้นให้สมองหลั่งกาบากับซีโรโทนินนั่นเองนะครับ ซึ่งทราบไหมครับว่าซีโรโทนินเนี่ยจะเป็นสารตั้งต้นของการสร้างเมลาโทนินครับ ตัวที่4นั่นแหละครับก็คือรากวาเลเรียนนั่นเองครับ รากวาเลเรียนก็จะเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับ กลไกของมันก็คือจะยับยั้งการสลายตัวของกาบาในสมอง ผลลัพธ์ที่ได้ระดับกาบาในสมองก็จะสูงขึ้นครับ ตัวที่5นั่นแหละครับก็คือกลีบบัวแดงครับ กลีบบัวแดงก็จะเป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ช่วยเพิ่มระดับกาบาในสมองครับสำหรับตัวที่ 6 ก็คือแมกนีเซียมนั่นเองครับ แมกนีเซียมนอกจากช่วยนอนหลับแล้ว ก็ยังช่วยในเรื่องของป้องกันการเกิดตะคริว รวมทั้งป้องกันการปวดศีรษะไมเกรนได้ด้วยครับ ตัวที่ 7 ก็คือกลูตามีนนั่นเองครับสำหรับกลูตามีนเนี่ยก็จะเป็นสารตั้งต้นของการสร้างกาบาในสมองนั่นเองนะครับแต่ทราบอะไรไหมครับ กลูตามีนเนี่ยจะต้องทานในปริมาณที่เหมาะสมเท่านั้นนะครับ ทานมากไปก็จะทำให้สมองตื่นตัว นอนไม่หลับอีกครับ ถ้าให้ผมเลือกแค่1ตัวเพื่อช่วยนอนหลับนะครับ ผมเลือกเมลาโทนินครับ นอกจากการรับประทาน 7 ไอเทมนี้แล้วนะครับ การปฏิบัติตัวอย่างอื่นเพื่อช่วยการนอนหลับก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันครับ หากว่ามีความจำเป็นที่จะต้องซื้อรับประทานนะครับ ก็แนะนำให้ปรึกษาเภสัชกรก่อนครับ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ กดติดตาม กดถูกใจ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเราได้พบกันใหม่นะครับ หรือถ้าใครมีคำถามข้อเสนอแนะ หรืออยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ พิมพ์เข้ามาในช่องคอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครมีคนที่รู้จักคนใกล้ตัว ที่กำลังเจอปัญหาแบบนี้อยู่นะครับ กดแชร์คลิปนี้ให้เขาเห็นนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ